ดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพททั้งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ขายผ้าไหมสุรินทร์วันที่ สิบสอง พฤษภาคมคลิปที่หนึ่ง เป็นราคาโปรช่วงโควิดสำหรับผ้าไหมมัดหมี่ลายน้ำไหลคลิปนี้มา สาม เบอร์เลยค่ะ เบอร์ที่หนึ่งค่ะ แล้วแต่ความชอบเพราะว่าการมัดหมี่นะคะ ทั้งหมดนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เป็นไหมบ้านทั้งหมดเลย แล้วแต่ความชอบนำมาให้เลือกเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม รับชมกันเลยค่ะ เพราะว่าการที่จะทอไหมมัดหมี่เนี่ยจะเป็นการต่อลายนะคะหนึ่งคูณสองเมตรเนี่ยลายไม่ซ้ำกันเลยจ้ะความชอบว่าท่านจะเลือกเบอร์ไหนระหว่างเบอร์หนึ่งและก็เบอร์สองเบอร์สามตอนนี้น้องแพทให้ชมเพลินๆเนื่องจากว่า ทุกท่าน เอฟ ซี บอกว่าไม่ทันเลยค่ะเพราะฉะนั้นทุกท่านที่รับชมช่องน้องแพทนะคะต้องกดติดตามช่องด้วยค่ะนี่เป็นเบอร์สองสำหรับลายน้ำไหลค่ะสีจริงนะคะอันนี้คือจะสีซีที่หนึ่งสีจริงจะเข้มกว่านี้เลยเพราะว่าการถ่ายทำเนี่ยเจอแสงเยอะในการถ่ายทำเพราะฉะนั้นก็จะพยายามถ่ายทำให้ใกล้เคียงที่สุดค่ะนี่คือสีจริงค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะชอบผ้าไหมหนึ่งผืนเนี่ยนะคะชมจริงๆแล้วก็สู้ของจริงไม่ได้แต่น้องแพทได้ถ่ายทำพยายามใกล้สีจริงมากที่สุดให้ทุกท่านได้เลือกค่ะนี่เป็นเบอร์สองสำหรับลายน้ำไหลเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอด้วยมือและก็ทอด้วยใจและที่สำคัญเป็นไหมบ้านสำหรับเบอร์สองค่ะอ่านี่ก็เป็นสีจริงค่ะที่ให้ชมว่านี่เลยค่ะการทอแต่ละหนึ่งคูณสองเมตรนี่ไม่ซ้ำลายกันเลยในการทอนะคะเห็นไหมคะจะเป็นช่วงๆเลยค่ะไม่ใช่ช่วงๆหลินหุ้ยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาชมอีกผืนที่หนึ่งค่ะเบอร์ที่สามนี้ก็จะแปลกหนึ่งขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนี้จะไม่เหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าครึ่งหนึ่งเป็นอีกลายหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นอีกลายหนึ่งมาดูกันเบอร์สามกันเลยจ้ะค่ะชมลายน้ำไหลสำหรับเบอร์สามนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนี้นะคะอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นอีกลายหนึ่งดูเหมือนจะเป็นลายลายคล้ายๆกับลายสับปะรดนะคะอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นอีกลายลายหนึ่งเพราะว่าลายน้ำไหลนี้มีความมหัศจรรย์ตรงที่ว่าในหนึ่งผืนเนี่ยมีการทอไม่ซ้ำลายเพราะฉะนั้นแนะนำค่ะความชอบของคนเราไม่เหมือนกันไม่งั้นจะมีถึงเจ็ดสีเลยค่ะเพราะว่าคนเรามีความชอบความแตกต่างไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สามเลือกกันมาเลยว่าท่านจะชอบเบอร์ไหนต้องรีบโทรมานะคะชมชมหลายรอบไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าชมแล้วต้องรีบโทรมาเพราะมีการรับชมจากทั่วประเทศไทยค่ะราคาพิเศษนี้ขอโปรโมชั่นเลยค่ะยังให้ราคานี้โปรโมชั่นปกติ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไม่ขายค่ะตอนนี้โปรโมชั่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทขอค่าขนส่ง สามสิบเก้า บาทเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาทโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ไกด์แพทรออยู่ค่ะ